เจริญรุ่งเรืองกว่านี้ จนบ่มีหม่องจอดรถ เจริญรุ่งเรืองกว่านี้
การให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเบิ่งให้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้ไปกินไปใช้ได้ ไปจับจ่ายใช้สอย หรือว่าสิได้มาเฮ็ดมาหาให้นี่ล่ะสิ่งใดที่บ่ทันถูกทันควร จง สา สา
อาจารย์แมวมาสนทนาธรรมนำเพิ่น
ต้องก็ให้
อยากพากันทำดีแต่บ่ออกมาดี คือปู่ให้นั้นอยากให้ทำดีกว่านี้ คือบ่พากันเฮ็ดให้ดีกว่านี้
มันก็ลูกเต้าเหล่าหลานก็มันก็มีแต่คนใหม่ๆนี่แหละครับว่าบ่ทันเข้าอกเข้าใจเนาะ
ให้ลูกหลานเกิดสร้างขึ้นมา คืออยากเฮ็ดอยากทำบ่เบิ่งฤกษ์เบิ่งยามให้เป็นสิ่งดีๆคือเอาแต่ใจเจ้าของ ถ้าเกิดว่าเฮ็ดให้ใหม่ สิเฮ็ดให้เจริญรุ่งเรืองกว่านี้ จนบ่มีหม่องจอดรถ
ครับครับครับ
ลูกหลานรับปากดอก
แม่นการรับปากให้อยู่ ขอให้แต่มันเจริญรุ่งเรืองลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ดีมีแรงเนี่ยครับ
ไปแล้ว เพิ่น เอาเรื่องพอสมควร
คน FC ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับถือเป็นโอกาสที่ ได้มาพูดคุยกับอาจารย์แมวถึงด้านมาแก้ศาลที่นี่นะครับก็ ได้เชิญอาจารย์ มาจาก ศรีสะเกษนนเด้
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษบ้านนี่เหมือนกันแต่ว่า
ครับ
อาจารย์ที่ผมเคารพนับถือที่นี่ก็พากันมาดูแล้วก็จะมาช่วยกันตั้งศาลขึ้นศาลใหม่ในวันที่
สา สา บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีหรือว่าบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดี ผู้ข้าเองก็บ่ได้มาฮอดมาถึงก็เป็นเวลาก็หลายมื้อพอสมควรเด้อปู่เด้อ ผู้ข้าเองก็ได้เป็นทุกข์เกิดขึ้นในครอบครัวให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเบิ่งให้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้ไปกินไปใช้ได้ไปจับจ่ายใช้สอย หรือว่าสิได้มาเฮ็ดมาหาให้นี่ล่ะสิ่งใดที่บ่ทันถูกทันควร จง สา สา
พูดคุยกับว่าอาจารย์แมวนะครับถึงวันที่ผ่านๆมา
จังซั่นได้ก็ หัวนำเพิ่นได้อยู่โล่งใจแรงอยู่คล้ายๆกับมันบ่มีหยังมา พัวพันกับเราเว้าซะง่ายๆเว้าคือเราย่างก็คือสิย่าง
ครับ
ถูกทางลาดยางจั่งซี้นะ
ครับ
โล่งใจมาพอดีก็พอได้ไปสู่ที่นี่บ่ว่าแต่สิเป็นFC
แน่นอน
ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างอำเภอต่างประเทศก็ดีก็ได้โทรมาเยี่ยมยามถามข่าวให้กำลังใจพ่อมาตลอดนั่นล่ะ พ่อก็ภูมิใจญ้อนญาติพี่น้องนี่ล่ะโทรมากอบใจ เพิ่นบ่ได้มาฮอดมาถึงเพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจให้ พ่อมาอยู่ดอกพ่อก็พ่ออยู่ได้ย้อนพี่น้องนี่ล่ะ ทีนี้ก็ขอให้บุญญาบารมี หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปู่ขาวก็ดี หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใน วัดในวาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี จงนำไปคุ้มครองดูแลเพิ่นเด้อบ่ว่าแต่สิเป็นพร้อมเทิง ระดับครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้มาฮอดมาถึงได้ปู่ นำไปดูแลคุ้มครองเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังลงไปบ่พอได้ก็ขอให้เพิ่นแสนก็ขอให้เพิ่นมีหลายๆล้านเด้อปู่เด้อให้รวยๆให้เจริญเจริญสา
สาธุสาธุสาธุ
ธุสาธุ
นะครับก็เป็นเลขอันมงคลยิ่งด้วยเถิด
สาธุ สาธุสาธุ
สา
สาธุขอให้
ธุ
FC ทุกท่านร่ำรวย สวัสดีครับ
สิ่งแบบนี้ครับผม
จากไว้ หมู่เฮาลุกขึ้นมาเราก็เอิ้นกินแล้ว
มาลัยอะไรคน ใจใส่มาก
เดี๋ยวนี้ลุกขึ้นมาอยากกาแฟเอ็มร้อยต้องซอยเหลือเจ้าของ ตั้งแต่เราอยู่เราไปลุกไปหามาใส่ตู้ไว้ให้แล้ว นี่ล่ะครับมันคิดเห็นความดีความตกทุกข์ได้ยากลำบากนำกันมา ล่ะผมก็เลย